สวัสดีครับเพื่อนช่างและผู้ที่สนใจครับ กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องของระบบ Extreme นะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นี้จะพูดถึงเรื่องของ การแบ่งสัญญาณนะครับการแบ่งสัญญาณในแต่ละ ชั้นในแต่ละแบบว่าแบ่งสัญญาณอย่างไรเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับการแบ่งสัญญาณนะครับในกรณีที่อุปกรณ์ตึกเก่าเนี่ยเป็นแบบ tap off ลักษณะแบบนี้นะครับอย่างเช่น แบ่งสัญญาณออกมา 1 2 3 4 4 ชั้นอย่างนี้นะครับ แล้วมีการแบ่งเข้าที่ tap off ตัวที่1 close เข้ามาถึง tap off ตัวที่ 2 ต่อเชื่อม tap off ตัวที่ 3 แล้วก็ตบท้ายด้วย splitter ลักษณะแบบนี้เนี่ย นะครับในระบบแบบ Extreme จะใช้ไม่ได้เพราะว่าความถี่ในส่วนของดาวเทียมเองเนี่ยความถี่ค่อนข้างสูงนะครับคือการต่อลักษณะแบบนี้จะไม่ได้จะต้องต่ออีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็อุปกรณ์ tap off นี่ก็จะไม่ได้ใช้ นะครับเนื่องจาก tap off เนี่ยมันลอดความถี่สูงค่อนข้างเยอะ splitter แบบนี้เขาเรียกว่าเป็น splitter แบบ power pass ยอมให้ไฟเลี้ยงผ่านได้นะครับดูจากวงจรนะครับตัวนี้เห็นตัวแดงๆไหมครับแดงๆตัวนี้คือไดโอดหรือตัวเรียงกระแสนะครับเมื่อเราป้อนไฟเลี้ยงจากเครื่องรับดาวเทียมเนี่ยย้อนกลับมาเนี่ยมันจะผ่านขั้วนี้เป็นไฟบวกมันก็จะผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ได้ผ่านออกมาแล้วก็ส่งมาที่ Input ได้นะครับในขณะเดียวกันอีกเครื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ส่งผ่านขั้วบวกเช่นเดียวกันนะครับผ่านขั้วบวกฝั่งนี้เห็นไหมครับตัวนี้คือไดโอด ฝั่งที่ไม่มีขีดนี่คือขั้วบวกนะครับมันยอมให้บวกผ่านมาทางนี้นะครับผ่านมาทางนี้มันผ่านมาถึงนี้เช่นกันแต่เผอิญว่าตรงขั้วนี้เป็นขั้วลบ นะครับมันผ่านไม่ได้มันไม่ให้ผ่านถ้าผ่านได้หมายความว่าไดโอดนั้นช็อตไปแล้วนะครับพังไปแล้ว นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ไฟก็จะไม่วิ่งมาวนหากันนะครับไฟก็วิ่งย้อนขึ้นไปผ่านขดลวดขึ้นไปที่ Input เพื่อป้อนไปที่ LNB หรืออุปกรณ์ที่ต้องการใช้ไฟนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า ข้างในจะมีแผ่นปริ้นนะครับ ในแผ่นปริ้นเองเนี่ยทุกจุดที่ลงกราวเนี่ยมีการย้ำลงกราวอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีการบัดกรีลงกราวเลยนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้ดูการทำงานจาก Input เข้ามานะครับต่อ Input เข้ามา สังเกตนะครับการออกแบบแผ่นปริ้น ถ้าการออกแบบแผ่นปริ้นทั่วไปเป็นการจ้ำต่ออุปกรณ์เท่านั้นแต่สำหรับอุปกรณ์ที่เป็น splitter ของไทยแซทเนี่ยการออกแบบแผ่นปริ้นสังเกตนะครับว่าจะมีการ tap แผ่นปริ้นเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับการสร้างแผ่นปริ้นเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เป็นลักษณะของการสร้างแผ่นปริ้นเพื่อให้เกิดค่า impedance ของการต่อนะครับให้ได้ 75 โอห์มนะครับนี่คือลักษณะของมันที่เขาทำไว้เนี่ยนะครับ ให้ได้ค่าเป็น 75 โอห์ม ลักษณะการออกแบบแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการใช้โปรแกรม Simulation ในการเช็คตรวจสอบในการออกแบบนะครับจากนี้มาก็มีการทำ tap ไว้เห็นไหมครับ tap ไว้เพื่อให้เกิดค่า impedance ที่มัน match กันที่ 75 โอห์มนะครับเสร็จแล้วก็ผ่านตัวขดลวดแกนเฟอไรต์ผ่านเข้ามาที่นี่นะครับจ้ำถึงตัวนี้นะครับแกนเฟอไรต์อีกตัวหนึ่งเพื่อแบ่งซ้ายแบ่งขวา เสร็จเรียบร้อยแล้วมาถึงที่ฝั่ง output ที่ output ก็จะมีการปรับค่า impedance เอาไว้ทุกขั้นตอนเลยนะครับมีการปรับค่า impedance ไว้ เพื่อให้ได้ค่า impedance ที่ 75 โอห์ม บอกทำแค่แผ่นปริ้นนี้ได้เหรอครับครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันง่ายแบบนี้ครับก็ออกแบบแผ่นปริ้น แล้วก็ดูจากเวลาเราตั้งค่า simulation เช็คเรื่องของค่า impedance เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าที่เราทำเอาไว้เนี่ยค่า impedance ได้ที่ 75 โอห์มหรือไม่นะครับนี่คืออุปกรณ์ splitter แบบไทแซท ต่อไปครับ การแยกสัญญาณสำหรับระบบ Extreme จะแบ่งออกมาเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะครับเขาเรียกว่าเป็น main หลัก กับ main แต่ละชั้นนะครับผมเรียกว่าเป็น main ย่อยแล้วกันนะครับ main หลักคิดอย่างไรแล้วก็ main ย่อยคิดอย่างไร แบบที่1 booster 1ตัวไม่เกิน4ชั้นสมมุติแต่ละชั้นเนี่ยไม่เกินสัก20ห้องอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แบ่งได้แบบนี้เลยครับวิธีการแบ่งง่ายมากนะครับจากหัว Extreme ต่อจากหัวรับเข้ามาที่ booster ตัวนี้จะมี Input อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับเขียนว่า Z in นะครับเข้าตรงนี้นะครับ ป้อนเข้ามาปุ๊บ booster นี่ก็จะจ่ายไฟเลี้ยงให้กับหัวรับเป็น18โวลต์นะครับสายภายนอกควรใช้สายสีดำนะครับสายดำจะทนกว่าเนื่องจาก มันทึบแสงและไม่มีปฏิกิริยาต่อเนื่องด้าน UV นะครับจาก output นะครับจาก output ปล่อยออกมาประมาณ100กว่า dB 100นิดๆนะครับออกมาวิธีการแบ่งง่ายมากนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับในกรณีเป็น4ชั้นก็ใช้ splitter แบบ4ทางนะครับต่อแบ่งแยกเลยถ้าไว้ระหว่างกลางและแบ่งขึ้นบนขึ้นล่างก็จะดีนะครับไว้กลางตึกดีที่สุดนะครับพอ input เข้ามาณจุดตรงนี้นะครับแบ่งออกชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4แค่นี้ครับจบแล้ว แล้วถ้ามากกว่า4ชั้นล่ะดูภาพต่อไปครับแบบนี้ครับ เราก็แบ่งออกมาเป็น2เซตนะครับ ชุดหนึ่งได้ไม่เกิน4ในที่นี้ถ้าเกิดว่าเป็น7ชั้นเราก็แบ่งเป็น3กับ4นะครับตัวที่อยู่ไกลกว่าหน่อยเราก็ให้มันรับผิดชอบน้อยหน่อย นะครับเพราะว่าสัญญาณเวลามันวิ่งมาทางไกลมัน loss ในสายเนี่ยมันก็จะมากกว่าสาย1เม็ดเนี่ย loss อยู่ที่ 0.3 dB ที่ความถี่ประมาณสัก 2,150 เมกในกรณีที่เป็น 1 2 3 4 5 6 7 แบบ 7 ชั้นแบบนี้นะครับ จากหัวรับแบ่งด้วย splitter แบบ power pass นะครับแบ่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะลดทอนอยู่ประมาณ 5-6 dB นะครับที่ความถี่สูงสุดนะครับ แล้วก็แบ่งสัญญาณออกมาเป็นชุดที่ 1 กับชุดที่2นะครับอย่างชุดล่างสุดเนี่ยนะครับ ให้รับผิดชอบ 3 ชั้น ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่3ครับ splitter ตัวนี้ใช้แบบ power pass 3 ทางก็ได้นะครับ แต่อัตรา loss ใกล้เคียงกันมากนะครับ 10 dB กับ 11 dB นะครับ3ทาง 10 dB 4 ทาง 11 dB นะครับ ใช้กันได้นะครับ ตัวต่อมาครับอีกชุดหนึ่งเมื่อขยายสัญญาณจบเรียบร้อยแล้วก็แบ่งสัญญาณชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 6 ชั้นที่ 7 วิธีการแบ่ง main ง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องไปคิดซับซ้อนนะครับลากสายถึงชั้นใครชั้นมัน ทีนี้นี่แบบทำแบบถูกต้องนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าทำที่ผิดมีเพื่อนช่างเอาไปทำเนื่องจากอยากประหยัดสายนะครับแล้วก็มีสายเก่าอยู่ไม่อยากเดินใหม่ปัญหาเกิดแน่นอนครับ ในกรณีแบบนี้คือเรียกว่าผิดเลยนะครับไม่ได้เลยนะครับเพราะเดิมทีเขาอาจจะใช้เป็น tap off นะครับแล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็น splitter แล้วก็ต่อพ่วงกันแบบนี้แบบนี้ ใช้ไม่ได้นะครับ สัญญาณมัน loss เยอะเกินไปนะครับตัวปลายทางเนี่ยมันจะ loss เยอะเกินไปเอาดูง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็น splitter แบ่งไปชั้นที่ 1 แล้วก็ต่อพ่วงมาชั้นนี้แบ่งพ่วงมาอย่างนี้ผิด นะครับแบบนี้ผิดนะครับไม่ควรทำแบบ 7 ชั้นแกะเสกเช่นเดียวกันสมมติว่าต่อพ่วงมาอย่างนี้ไม่ควรทำผมเรียกว่าผิดนะครับขอให้ทำแบบเดิมแบบนี้นะครับขอให้ทำแบบนี้นะครับ แยก 4 ชั้นก็ใส่ splitter 4 ทาง 1 2 3 4 แยก 6 7 ชั้น ถ้ามันจำนวนห้องเยอะหน่อยก็แยกเป็น booster 2 ชุดก็ 1 2 3 4 5 6 7 ง่ายๆแบบนี้นะครับง่ายๆแบบนี้อย่าไปคิดเยอะนะครับ ถ้าในกรณีจำนวนแต่ละชั้นเนี่ยมีห้องน้อยนะครับมีห้องน้อย ผมเรียกว่าไม่เกิน 8 ห้องแล้วกันนะครับประมาณ 7 ห้องต่อชั้น 7 ห้องหรือ 8 ห้องต่อชั้นนะครับวิธีการแบ่งสัญญาณแบ่งได้แบบนี้เลยนะครับสามารถแบ่งแบบ 4 ชั้นก็แบ่งเส้นใครเส้นมัน main เข้าปั๊บ1 2 3 4แบบนี้ได้เลย นะครับแบบ 5 ชั้นก็ใส่ splitter 6 ทางแบ่ง 1 2 3 4 5 6 ได้เลยแบบนี้เลยเพราะแต่ละชั้นมันน้อยนะครับแต่ละชั้นสมมติว่ามีแค่ไม่เกิน 7 ห้องเราใส่ splitter 8 ทาง 8 ทาง 8 ทางแต่ละชั้นใส่แต่ละชั้นได้เลย นะครับอาคาร 6 ชั้นก็ใส่ 6 ทางเลย 1 2 3 4 5 6 แบ่ง main ตรงมา 6 ทางเลย นะครับอาคาร 7 ชั้นเราก็ใช้ splitter 8 ทางแบ่งใช้ 1 2 3 4 5 6 7 ในกรณีใช้ booster นะตรงนี้ใช้ booster ทั้งหมดนะครับใช้ booster นะแต่เพราะผมไม่ได้วาด booster ให้ดูเท่านั้นเองนะครับก็แบ่ง main หลัก main หลักก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าจำนวนห้องน้อยแบ่ง main หลักได้ถึง 8 ชั้นอย่างนี้ก็แบ่งได้เลย นะครับถ้าจำนวนห้องน้อยแบ่งแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าในกรณีที่แต่ละชั้นมีจำนวนห้องตั้งแต่7ถึง20 ห้อง ดูนะถ้าเกิดว่าจำนวนห้องมันเยอะนะครับก็แบ่งได้เมนละ4ชุดนะครับ1เมนเนี่ยได้4ชั้น1 2 3 4ในกรณีตึกจำนวน5ชั้นเราก็แบ่งเมนย่อยเป็นสัก2ชั้นแล้วก็3ชั้นอย่างนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็ในกรณี6ชั้นก็แบ่งชุดละ3ชุดละ3แบบนี้ก็ได้ นะครับในกรณีเมน7ชั้นแบ่ง3แบ่ง4แบบนี้นะครับนี่คือเมนหลักนะครับในกรณีอาคาร8ชั้นก็ใส่8 4 4นะครับใส่แบบนี้4 1เมนต่อ4ชั้น1เมนต่อ4ชั้น นะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจว่ากลัวจะออกแบบไม่ถูกออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประสานงานมาทางผมนะครับเดี๋ยวผมช่วยดูให้ว่าถ้าต่อแบบนี้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะได้บอกได้นะครับ แบบเมนชุดที่3ในกรณีที่แต่ละชั้นนี่มันมีจำนวน ห้องเยอะมากเลยนะครับตัวห้องเป็นตัว U เลยนะครับตัวอาคารรูปแบบอาคารมันเป็นแบบ U วนไปวนมาค่อนข้างกว้างนิดหนึ่งอย่างตึก4ชั้นเนี่ยแทนที่เราใส่ booster ตัวเดียวเนี่ยกลายเป็นใส่ booster 2ตัวเลยนะครับ ตัวละ2ตัวละ2ชั้นตัวหนึ่งคุม2ชั้นตัวหนึ่งคุม2ชั้นในกรณีห้องเยอะ นะครับในกรณี5ชั้นอย่างนี้ตัวหนึ่งคุม2ชั้นคุม2ชั้นอีกตัวหนึ่งคุมชั้นเดียวไปเลย นะครับเนี่ยอาคาร6ชั้นก็1 2 3แบ่ง3เมน3เมนหลักอาคาร7ชั้นก็4เมนหลัก1 2 3 4อาคาร8ชั้นก็แบ่งเป็น4เมนหลัก1 2 3 4ลักษณะแบบนี้นี่คือลักษณะของเมนหลักนะครับ ทีนี้ในแต่ละชั้นวิธีการต่อนะครับเช่นแบบที่1นะครับแบ่งด้วย2ทางอันนี้6ทาง6ทางก็6 2 12ก็12ห้องนะครับแบบนี้ ก็ต่อแล้วแต่ว่าอยากจะประหยัดสายไม่อยากจะเดินสายมาถึงกันเยอะก็แบ่งย่อยมาเป็นแบบนี้ ก็ทำได้เข้า4ทางแล้วแบ่งมาเป็น3แล้วก็แบ่งมาเป็น2นะครับอันนี้ลองพิจารณาว่าจะทำแบบไหนเหมาะสมที่สุดนะครับ แต่ ถ้าแบบนี้ผมกากบาทไว้เลยบอกผิด นะครับเช่นเข้า splitter ตัวนี้ อยากจะประหยัด splitter 2ทางไปตัวหนึ่ง แล้วก็พ่วงจากนี้มานี่อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับอัตราค่า loss ที่มันออกมาจากตัวนี้ประมาณ16 dB นะครับ มา loss ตัวนี้อีก16 dB และ loss ในสายที่วิ่งมานี่ loss ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ควรทำนะครับประหยัดไปนิดเดียวแต่สัญญาณหายไปเยอะฉะนั้นเอา splitter แบบนี้นะครับแบบ2ทางอย่างนี้แบ่งอย่างนี้แบ่งเสมอซ้ายขวา ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าแบ่งแบบนี้ แบ่งแบบต่อพ่วงอย่างนี้ไม่เอานะครับ มีปัญหาหรือแบ่งแบบนี้พ่วงไป พ่วงไป พ่วงไปอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับ มีปัญหานะครับถ้าจะแบ่งแบบนี้ก็คือให้แบ่งเป็นเมนหลัก4ทางแล้วก็แบ่ง นะครับแบ่งแบบเหมือนแบ่งแบบเสมอนะครับไม่ควรจะแบ่งแบบต่อเนื่องนะครับแบบต่อเนื่องอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นี่แบบนี้ผิดนะครับ โอเคนะครับแบบนี้ ถ้าต่อแบบนี้นี่ถูกต้องนะครับต่อแบ่งแบบเสมอ1 2 3 4นะฮะแบ่งแบบเสมอกัน ถ้าต่อแบบนี้ผิดสมมติว่าต่อเข้า input นี้มันเหลืออยู่นี่ก็พ่วงจากนี้มานี้ พ่วงจากนี้มานี้พ่วงจากนี้มานี้เรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่ตัวนี้แล้ว มาถึงนี้แล้วเรียบร้อยเลยไม่ได้เลยสัญญาณไม่ผ่านนะครับ แบบนี้สัญญาณไม่ผ่านต้องแบบนี้นะครับแบบนี้ทั้งที่ห้องจำนวนเท่ากันแต่เอ๊ะทำไมสัญญาณไม่ผ่านก็เนื่องจากมันลอสเยอะนะครับมันลอสต่อเนื่องอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเข้ามานี่ลอส11จากลอส11มาถึงตัวนี้สมมุติตอนนี้100เอาเป็น10สมมุติเลขง่ายๆแล้วกันสมมติ100หายไป10นะครับก็เหลือ90จาก90อันนี้หายไป16เหลือหายไป20แล้วกันสมมติหายไป20นะครับ100ไป10เหลือ90 90ลบไป20อ่ะ90ลบไป20เหลือ70นี่เอาพุทอยู่70มันก็ได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราพ่วงอย่างนี้ล่ะนี่มา100หายไป20นะครับสมมติหายไป20เหลือ80จาก80หายไป20เหลือเท่าไหร่80เราหายเหลือ60จาก60หายไป20เหลือ40จาก40หายไป20เหลือแค่20 dB มันไม่พออันนี้ผมสมมุตินะ ถ้าการต่อพ่วงแบบนี้มันจะไม่พอแล้วไม่พอตั้งแต่นี้แล้วนะครับ มันเกิดการต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดว่าหลักเดียวกันเนี่ยแบ่งอย่างนี้แบ่งเสมอ นะครับแบ่งเสมอ แบ่งเสมอหมายความว่า Input แบ่งเข้ามาออก4ทางบอกว่านี้1ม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 ันเสมอกันลดเหมือนกันแต่สัญญาณถึงปลายทางไม่ต่ำกว่า 40 dB เพียงพอนะครับ และที่ output ที่ผนัง output มีความจำเป็นเหลือเกินนะครับที่จะต้องเปลี่ยนเป็นแบบแจ็คตัวหนอนแบบนี้ นะครับตัวแจ็คแบบนี้นะครับจะแจ็คเป็นแบบทีวีแบบนี้แบบเดิม มีปัญหา นะครับมีปัญหาค่อนข้างมีปัญหาฉะนั้นให้เปลี่ยนจากแจ็คผนังเนี่ยให้มันเป็นแจ็คแบบนี้หรือต่อตรง F-type เข้าหลังเครื่องเลยก็ได้ นะครับนี่คือหลักการของการออกแบบ นะครับ สำหรับการเรียนรู้ในตอนที่5นะครับเป็นข้อมูลเรื่องของวิธีการออกแบบแบ่งสัญญาณนะครับเมนหลัก แล้วก็เมนย่อยนะครับประมาณนี้ สำหรับตอนต่อไปเดี๋ยวจะดูเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ